สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ อันนี้ อี พี น่าจะ อี พี ที่ แปดสิบหก แล้วอ่ะ แปดสิบหก แล้ววันนี้มีอะไรมาชมกันนะครับ เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อน เสียงมันเข้านะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปดูสิ่งที่น่าสนใจก็มารู้จักกันก่อนครับ ผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็หลักๆก็คือเป็นนักสะสมดาบนะครับ แล้วก็มีแบ่งปันบ้างนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้ามีดาบเข้ามาแล้วก็เกินเกินความจำเป็นที่จะเก็บก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็มีงานซ่อมดาบนะครับ บูรณะดาบนะ ดาบใครชำรุดดาบเก่าบ้านใครมีดาบเก่าอยากเก็บไว้แต่มันมีการชำรุดหวายขาดฝักแตกอะไรอยากส่งมาซ่อมส่งมาได้ที่ผมนะครับ ผมจะมีช่อง YouTube ก็ช่องนี้แหละที่คุณดูนี่แหละ แล้วก็มีเพจ Facebook ชื่อเพจ Lanna Sword เหมือนกันนะครับ ก็มันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ยที่มีที่มีให้กดเพิ่มเติมหรือกดลูกศรลงไปเนี่ย ก็จะกดเข้าไปในลิงก์เข้าไปในลิงก์แล้วก็จะเจอนะครับ มีเบอร์โทรมีอะไรถ้าใครติดต่อนะใครไม่ติดต่อไม่สะดวกผ่าน Facebook ก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรหรือผ่านไลน์มานะครับ ก็งานผมมีอะไรก็มีบูรณะดาบลงรักนะครับทำฝักดาบนะครับ สร้างดาบใหม่ ใครอยากได้ดาบใหม่ก็ทักเข้ามาคุยกันนะครับ ก็ตัวอย่างงานนะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ดาบหลวงนะ อันนี้ไม้จะเป็นไม้สะท้อนนี่ลูกค้ายังไม่มาเอานะครับ นี่อันนี้ก็ทรงหน้าจรดนะครับ ดาบหลวงนะ อ่าโอเคนะส่วนนี้ก็เหมือนกันนี้ อันนี้จะเป็นดาบดาบลาวนะ ด้ามจะเป็นสำริดสำริดลาวเวียงนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นงานหล่อของทางทางผมเองนะครับ ผมเป็นเจ้าของงานนี้ก็คือนี่ ก็จะมีงานเนี่ยงาน fitting fitting ดาบลาวนะ fitting นี่ก็ของทางเราเองนะ Lanna Sword ก็คือ fitting คอบัวนี่ อันนี้รมดำแต่ยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวก่อนส่งลูกค้าก็ต้องขัดนะครับ นี่เนาะ นี่มาดูราวใบราวเวียงกัน นี่ เห็นไหมใบสวย นี่นะโอเคนะ อันนี้ก็เป็นงานตัวอย่างนะครับที่มาให้ชมกันนะ มีงานลงรักมีอะไร แต่งานวันนี้ที่จะให้ดูกันไม่ใช่เล่มนี้นะครับ ก็จะมีการโชว์ผลงานอีกเล่มหนึ่งก็คือว่า ก่อนส่งลูกค้าผมก็จะเอาดาบมาโชว์นี่แหละ ก็คือโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนี่แหละว่าผลงานเป็นยังไงนะ ก็ ดาบเล่มนี้ก็อยู่นี่สักพักใหญ่แล้วแหละกว่าจะเสร็จนะ ก็มาดูกันนะ นี่เล่มนี้ ให้ดูภายนอกก่อน ภายนอกจะเป็นฝักนะ ฝักลงรักชาติแดงนะ ลงรักชาติแดงฝักนะ นี่ นะ อ่า ส่วน fitting ด้าม เป็นงานเงินนะครับ fitting นี่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของทางผมนะ จะเป็น fitting ของน่าจะของคุณขุนตุ้ยมั้งนะ นี่นะเขาจะเป็น fitting แบบคอบวมเหมือนกัน แต่มีลวดลายนะ ใครใครใครอยากได้ fitting แบบนี้ก็ติดต่อไปทางขุนตุ้ยนะ ถ้าผม ใครอยากได้ก็ทักมาหาผมผมมีลิงก์ให้แล้วกันนะ ผมแนะนำให้นะ fitting ของทางขุนตุ้ยแล้วก็อันนี้ก็ทำเป็นป้องเป็นเงินเป็นเงินหมดเลยนะ อันนี้ของลูกค้า อ่ะเล่มนี้มันพิเศษตรงไหนนะ เล่มนี้ลูกค้าตั้งใจจะทำให้มันเป็นดาบประจำตระกูลนะครับ อ่ะเรามาดูกัน ฝักก็ วางไว้ก่อนนะ ฝักก็ฝักเรียบๆแต่ว่า ตอนนี้เรียบแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปให้ช่างเงินทำต่อนะครับเขาก็ให้ผม ลงรักไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้ช่างเงินไปลูบหัวท้ายก่อน ก็ ก็ถือว่าถือว่าจบงานผมแล้ว พอจบงานผมแล้วก็ก็เลยจะต้องอ่าอันนี้ รีวิวสักหน่อยอ่ะเล่มนี้พิเศษตรงที่นี่นี่ ใบ ใบก็เป็นใบ จะดูเป็นคล้ายๆดาบพวกดาบไออันนั้นนะ ดาบพวก ดาบประจำเมืองอ่ะพระแสงสัตตาประจำเมืองนะทรง ทรงใบเขาจะประมาณนี้นะ นะ โอเคนะ ไอที่มันพิเศษก็คือดาบเล่มนี้ จะมีงานคร่ำเงินเห็นไหมเห็นไหมแสงสะท้อนของเงินไหมนี่งานคร่ำเงินนะแต่เงินมันจะค้ำๆหน่อยเพราะว่า มันยังเหลืออีกหลายกระบวนการเนาะถ้าจะขัดให้เงินมันเงาขึ้นมาเดี๋ยวมันก็กว่าจะจบงาน มันก็จะค้ำอีกก็เลยจะต้องให้ลูกค้าไปไป ทำให้เงินเงาทีเดียวตอนจบนะก็จะมีงานไอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นนามสกุลของลูกค้านะ อันนี้ใบดาบนี่รู้สึกว่าใบดาบของพี่สุมิตรนะพี่สุมิตรเชื้อผู้ดีนะ นี่ นะแล้วก็งานคร่ำเงินนี่คร่ำจาก ฝีมือของช่างอ่า เป็นช่างของช่างหลวงอะ ช่าง ได้ยินว่าเป็นเป็นทีมงานช่างสิบหมู่นะที่ทำประเภทนี้นะงานคร่ำเงินนี่นะ นี่ ก็เป็นศิลปศิลปะศิลปะชั้นสูงของของประเทศไทยเราเหมือนกันนี่นะ ส่วนใหญ่เราจะเจอคร่ำเงินกันเนี่ยในดาบของเจ้านายชั้นสูงพวกดาบ ดาบพวกที่มากับไอ้ ที่เขาเจออะเป็นดาบเจ้านายอะไรพวกนั้นน่ะแล้วก็จะมีคร่ำกันอยู่ที่คอหอกหรือด้ามด้ามดาบประกอบยศอะไรพวกเนี้ยหรือหรือดาบระดับ ระดับเจ้านายแล้วกันเนาะอ่า หรือถ้าใครอยากซื้ออยากจัดทำดาบคร่ำเงินก็ทักเข้ามานะแต่ ต้องบอกก่อนว่าราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยเพราะมันเป็นงานที่ทำละเอียดมาก วิธีการคร่ำนะมันมันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะ มันถึงแพงก็คือว่า เขาก็จะเอาเขาเรียกว่าสกัดมั้งมาตอกตอกตอกให้เป็น ให้ผิวของดาบเนี่ยผิวตรงที่เราจะคร่ำเงินเนี่ย มันเป็นเหมือนหนามอะหนามเล็กๆอะหนามเล็กๆทีๆละเอียดละเอียดเนี่ยแล้วก็เดินเส้นเงินลงไปให้เป็นรูปร่างเป็นลวดลายตามที่เราต้องการนะแล้วก็เคาะเคาะอัดลงไปนี่แหละ มันมันยาก เขาบอกว่ากว่าจะสับได้แต่ละชุดเนี่ยโอ้ยเสียเวลาเสียสกัดไปเยอะมากเลย ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะว่าเขาเรียกว่าสกัดหรือเปล่านะ นะ ก็ถือว่าดาบเล่มนี้ก็สวยลงตัวนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง fitting ชุดแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเขาจะทำร่องไว้แหละ fitting เนี่ยเหมือนเหมือนเขาทำเผื่อไว้ลงยาด้วยนะใครอยากได้งานลงยาก็ทักเข้าไปหาอ่า fitting คุณตุ้ยเขานะเนี่ยของเขาก็สวยนะแต่ของผม ของผมไม่ได้มีลวดลายนะของผมจะเป็นแบบแบบแบบค่อนข้างจะดั้งเดิม แต่ว่าไองานลงยาก็มีแบบโบราณเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ยก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันเนาะถ้าใครชอบก็ติดต่อไปไม่ว่ากันก็พอดี ก็อย่างที่เคยพูดในคลิปก่อนๆของของใครมาก็ไม่ได้บอกเจ้าของก็หรอกก็รีวิวให้เลยกัน นะใครสนใจก็ทักมานะ นี่นะ ทักไปแล้วกันนะทักไปหาขุนตุ้ยเขานะถ้าจำไม่ผิดแล้วพูดผิด ก็ ไอ ขออภัยด้วย fitting นี่น่าจะเป็นของทีมแอดมินของกลุ่ม คมคนสัตตาเนี่ยนี่แหละ คนคมสัตตาเนี่ยเออคมคมสัตตาเนี่ย นี่แหละ ลองทักทักเข้าไปนะใครสนใจนะก็มีหลายท่านที่ที่ประกอบ fitting แบบนี้ไปนี่นะ นี่งานคร่ำจะไม่เต็มเล่มนะรู้สึกว่าคร่ำขนาดนี้เนี่ยก็ หลายหมื่นเหมือนกันนะไม่ไม่ไม่ใช่ถูกๆนะ คือ งานประเภทนี้มันไม่ใช่ว่าคุณออกไปปากซอยแล้วคุณจะเจอคนทำได้ง่ายๆนะ มันบางทีมันมันนับมันนับคนได้เลยนะคนที่ทำแบบนี้เป็นนะงานประเภทนี้นะ มันถึงแพงมันถึงเป็นศิลปะที่ชั้นสูงแล้วก็ มันเริ่มหายากแล้วว่า อย่างถ้าไม่มีการทำดาบเนี่ย คนปัจจุบันก็ส่วนน้อยที่จะเอาคร่ำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันนอกจากงานที่ งานที่งาน handmade อะไรที่เขาเหมือนกับว่าเอาเป็น อย่างงานศูนย์ศิลปาชีพอะไรพวกนี้ยกตัวอย่างนะน่าจะมีอ่ามีที่เขาสืบทอดกันมานะแต่ก็ ถือว่าถ้าใครมีกำลังซื้อและอยากเก็บงานประเภทนี้งานคร่ำเงินแบบนี้นะ นี่นะ งานคร่ำเงินแบบนี้ไว้เขาคร่ำตรงสันด้วยนะสองฝั่งเลยนะ ก็ ลองลองกันมาได้ลองลองทักเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะประสานงานให้แล้วกันแล้วก็ อ่าจะเป็นธุระจัดการให้นะก็มีค่าดำเนินการนิดๆหน่อยๆนะ นี่นะ หรือใครอยากสร้างดาบประจำตระกูลประเภทนี้มาเลยจะ fitting แบบไหนก็ได้ fitting งาน งานดุลหรืองานอะไรก็ได้นะ ก็ทักเข้ามา ทำได้หมดนะครับดาบประจำตระกูล ก็มาคุยรายละเอียดเรื่องงบประมาณกันว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ใบดาบคุณมาเลือกได้เลย ผมทำงานที่ผมตามใจลูกค้าลูกค้าต้องการประเภทไหนแบบไหนนะ หนึ่งคือผมจะแนะนำไปว่าแบบนั้นดีไหมแบบนี้ดีไหมสรุปสุดท้ายลูกค้าจะเป็นคนจัดการเลือกเองหมด เพราะเราจะไม่เลือกแทนลูกค้า เมื่อไหร่ที่ลูกค้าไม่ถูกใจขึ้นมาเนี่ย ผลเสียอยู่ที่เรานะ ก็ ถ้าจะจบก็คือลูกค้าเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายว่าเอาเลือกอะไรแบบไหนแบบไหนก็ประเมินราคากันไปนะ ก็ นี่แหละก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็โชว์ผลงานไม่ได้มีอะไรนะครับนะ ก็อย่าลืมใครสนใจงานคร่ำเงินนะ ความจริงเงินเงินมันจะเด่นโชว์ขึ้นมาอีกทีนะแต่ว่า ลักษณะของเงินเนี่ยมันจะหมองอยู่แล้วมันจะหมองเมื่อผ่านกาลเวลามันจะหมองไอ้ด้ามเนี่ยตอนแรกๆมาก็เงาแวบนะ เงาแวบเลยแต่ถ้าขัดมันก็เงาแต่ว่ามันมีขั้นตอนต่อจากนี้ด้วยก็เลยไม่อยากไปขัดมันจะขัดซ้ำขัดซ้อนนะครับก็เลย รองานตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วขัดทีเดียวนะถ้าขัดไปตอนนี้ กว่าเขาจะไปทำฝักทำอะไรเดี๋ยวมันก็กลับมาอันนี้อีก ก็เป็นเรื่องปกติของเงินนะงานเงินนะครับ นะ นะ งานเงินนี่ก็จะหมองหมองเป็นตามธรรมชาติมันนะครับ ก็ เสน่ห์ของเงินเก่าก็เป็นคราบเงินเนี่ยคราบคราบความเก่าตามกาลเวลานี่แหละเสน่ห์มันมันไม่ใช่ใสสว่างนะมีแต่โลหะอย่างเดียวที่ใสสว่างเอ้ย โลหะมีค่าแล้วกันนะโลหะอื่นมันก็ใส โลหะมีค่าอย่างเดียวที่ใสสว่างนะไม่สีไม่ตกไม่หมองก็คือทองคำนะ ใครอยากคร่ำทองก็ มาคุยกัน ทำได้ <laughs> ไม่มีปัญหาก็ใช้งานวิธีการก็เหมือนคร่ำเงินนี่แหละ แต่ใช้ทองคำก็คือน่าจะเป็นวัตถุดิบที่มีค่อนข้างราคาสูงนะครับ ใครจะคร่ำทองก็เดี๋ยวต้องมาประเมินราคากับช่างทำทองเอ้ยช่างทำงานคร่ำอีกว่าเขาตีราคาเท่าไหร่ ก็ตีตามราคาน้ำหนักทองปัจจุบันนั่นแหละนะ อ่าคร่ำทองก็ได้ประจำตระกูลใครตระกูลใหญ่ใคร มีกำลังซื้อ ก็มาทำกันนะ ด้ามจะเอาแบบไหนทั้งงานหล่อคอบัวงานดุลลายคอบัวนะครับ งานลงยาผมก็ติดต่อให้ได้ถ้าเอาแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมก็จัดการให้ได้หมดเป็นรับหน้าที่ประสานงานทำฝัก นี่ลักษณะของฝักก็ประมาณนี้นะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ฝักปากกลมนะ จะได้รับกับไอ้อันนี้หน่อยนะครับ แต่ <coughs> ปลายก็จะเป็นปลายแบบนี้นะ อ่า ก็ไล่บาง ไล่บางไปนะครับ ความยาวใบดาบประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นิ้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันคลิปหน้าจะมีอะไร ก็เดี๋ยวจะเอาดาบเก่ามาแทรกสักหน่อยนะ เพราะว่าหลังๆมาไม่ค่อยทำคลิปดาบเก่าเลย ก็คือมัน ก็ตรงๆนะมัน ช่วงนี้คน คนสั่งดาบใหม่กันเยอะนะ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะเหมือนกัน เพราะว่า ดาบเก่าเนี่ยมัน จะว่าหายากไหมก็หายากระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางคนเขาก็ คือส่วนใหญ่คนที่ทำดาบใหม่เนี่ย เขา เขาจะ เขาจะมีโจทย์ที่ว่าคือ เขาอยากมีดาบไว้เป็นมรดกตกทอดลูกหลาน อ่า ซึ่ง การจะเอาดาบที่ไหนมาซื้อจากดาบเก่ามา มันก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นมรดกตกทอด คือมันก็เป็นดาบที่ใช้ต่อจากคนมา วัตถุประสงค์มันต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าดาบเก่าโบราณไม่ดีนะ ดาบเก่าโบราณดีในแง่การสะสม แต่ในแง่จะทำให้เป็นมรดกของลูกหลานเนี่ย มันก็ควรจะสร้างดาบใหม่ขึ้นมานะ อ่า นั่นแหละ มันก็จะมีสตอรี่ว่า เอ้ย บรรพบุรุษเราเป็นคนสร้างเอง มันไม่ใช่ว่าต่อสืบต่อจากคนนั้นคนนี้มา อันนี้นะ แต่บางคนก็ ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็หาดาบสวยๆสักเล่มหนึ่งเอาไว้เป็นให้ของขวัญให้ลูกให้หลานนะ มีบางคนนะ บางลูกค้าบางท่านนะ สั่ง fitting ไปหลายชุด บางทีก็มาสั่งประกอบดาบเป็นสิบสิบเล่มนะ เอาเก็บไว้ให้ลูกเขามีลูกชายอะไรเนี่ย เออ ก็ใคร ใครอยากส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วเป็น เป็น เป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมหรือศิลปะของบ้านเราให้ลูกให้หลานก็ถ้าเข้ามาเขาไม่ได้เสียหายของพวกนี้นะครับ อ่า บางทีลูกคุณอาจจะรู้สึกดีก็ได้ เฮ้ยพ่อเตรียมดาบไว้ให้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย อ่า มีทั้งดีทั้งเอาไว้ตั้งโชว์ หรือว่าเอาไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็ได้ทั้งนั้นเลย ของผมก็มีเต็มนี่ เนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เต็มนี่ อันนี้ยังไม่หมดนะ อยู่เชียงรายอีกนะ ขนไปบ้างแล้ว เต็มบ้านเลย โอเค ยาวไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ มาดูอีกทีหนึ่งงานคร่ำเงินดูใกล้ๆนะ เห็นไหม เห็นไหม งานคร่ำเงินนะ คร่ำเงิน นะ ก็ ถ้าสมัยก่อนถ้าเปรียบเทียบคนได้ถือดาบแบบนี้ก็คือนู่นแหละ คุณได้เป็น ระดับเจ้าพญานู่นแหละเนี่ย ออกยาเจ้าพญานู่นแหละ น่าจะประมาณนั้นนะ โอเคครับ สวัสดีครับ